รับทำบัตรสะสมแต้ม Reward Card LINE OA ลูกค้าประจำคือหัวใจของธุรกิจการทำให้ลูกค้าคนหนึ่งเกิดความประทับใจและมีการซื้อสินค้าหรือใช้บริการธุรกิจคุณอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นลูกค้าประจำ หรือแม้แต่การดึงดูดลูกค้าขาจรหรือลูกค้าเก่าให้กลับมาใช้บริการกับธุรกิจคุณ นอกจากการออกโปรโมชั่นราคาพิเศษ หรือกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าแล้วนั้น การใช้เครื่องมือการตลาดอย่างระบบบัตรสะสมแต้ม LINE OA Reward Card เปลี่ยนจากการใช้บัตรสะสมแต้มแบบกระดาษ หรือต้องเสียเงินจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนระบบสะสมแต้ม หรือแอปทำบัตรสะสมแต้มให้เสียเวลา เสียเงินมากมายโดยใช่เหตุด้วยบริการสร้างบัตรสะสมแต้มใน LINE Point Card นับเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเกิดยอดขายและผลกำไรได้อย่างมั่นคง บัตรสะสมแต้ม Reward Card คืออะไร รับทำเว็บไซต์ บัตรสะสมแต้ม Reward Card เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า Customer Relationship Management หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า CRM ซึ่งเน้นไปที่การรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้ ทำให้ลูกค้าเกิดความภักดี Loyalty ต่อแบรนด์ธุรกิจหรือดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าหรือใช้บริการของธุรกิจ ซึ่งการทำบัตรสะสมแต้ม Reward Card เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายช่วยสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ดี คุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับธุรกิจได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคดิจิทัล ธุรกิจสามารถจัดทำบัตรสะสมแต้ม Reward Card แบบออนไลน์ง่ายต่อการพกพาหมดกังวลเรื่องการชำรุดสูญหายและยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับธุรกิจได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มีพร้อมให้บริการด้วย บัตรสะสมแต้มออนไลน์ผ่าน LINE OA Reward Card บัตรสะสมแต้ม LINE OA Reward Card สามารถใช้งานได้ 2 รูปแบบดังนี้ 1. บัตรสะสมแต้มแบบใช้ที่หน้าร้านค้า Reward Card ธุรกิจสามารถจัดพิมพ์โปสเตอร์ QR Code แล้วนำไปติดไว้บริเวณเคาน์เตอร์รับชำระเงินของทางร้าน เพื่อที่เวลาลูกค้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการที่ร้านค้า ก็สามารถสแกน QR Code สะสมแต้มได้ทันที 2. บัตรสะสมแต้มแบบออนไลน์ Online Reward Card ลูกค้าสามารถสะสมแต้มแบบออนไลน์ได้ทันที เมื่อมีการซื้อสินค้าครบตามเงื่อนไขที่กำหนด หลังจากนั้นทางร้านค้าจะจัดส่ง QR Code มาให้เพื่อใช้สแกนสะสมแต้มโดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่ร้าน จุดเด่นของบัตรสะสมแต้ม Reward Card ใช้งานง่ายขึ้นและสะดวกกว่าเดิม ช่วยให้ลูกค้าของคุณใช้งานได้ง่ายขึ้นผ่านแอปพลิเคชัน LINE ไม่ต้องกังวลเรื่องลืมพกบัตรบัตรหายบัตรชำรุด ลดต้นทุนธุรกิจช่วยเพิ่มยอดขาย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการพิมพ์บัตรสะสมแต้มแบบกระดาษ สามารถจัดการได้ง่ายๆบนแอปพลิเคชัน LINE เปลี่ยนลูกค้าทั่วไปให้กลายเป็นลูกค้าประจำ เพราะลูกค้าประจำคือหัวใจสำคัญของธุรกิจ ดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหรือใช้บริการธุรกิจคุณได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยวางแผนธุรกิจของคุณได้ดีขึ้น สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบข้อมูลเชิงลึกของลูกค้า Customer Insight ช่วยให้คุณรู้จักและเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น ทำไมต้องจัดทำบัตรสะสมแต้ม Reward Card กับเรา คุ้มค่าราคาประหยัด งานมีมาตรฐานในราคาถูกสุดๆ มั่นใจไม่ทิ้งงาน ด้วยบริการในรูปแบบบริษัท บริการแบบมืออาชีพ พร้อมให้คำแนะนำปรึกษา บริการเสริมครบวงจร One Stop Service ไม่ยุ่งยาก